มื้อนี้มาหาปลา เขื่อนแม่ขามคือเขา
เออ
ลองเบิ่งเขื่อนแม่ขามดู
หมู่หนึ่งมานอนนี่
มันสิเป็นจั่งใด นี่ล่ะ นี่อยู่ใต้เขื่อนกำลังสิวิ่งขึ้นไปหลังเขื่อน อ้าว กำลังสิแล่นขึ้นไปหลังเขื่อนนี่ล่ะ อ้าวงัวน้อยผู้ใดฮะน่ะมาเต็มทางอย่างนั้นนะ มาคักแต่ว่า ฮะ
เออออกทีละตัวละตัว
เอาเต้นลองแดงลองแดงไป
เออ
ไปงัวน้อย โอ้ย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 งัวน้อยโอ้รุ่นเดียวกันเลยวะ
มันหลายแต่ว่า
เป็นนักกันไหม <laughs> อ้าวขึ้นแล้วขึ้นหลังเขื่อนพี่น้อง ใส่เกียร์ต่ำ วิ่งขึ้นไปหลังเขื่อน เบิ่งสถานที่ หม่องมาหาปลา ขึ้นถึงหลังเขื่อนแล้ว
ป้ายจะบ่ออกแล้วเสีย เป็นตรงสีเลย
เขื่อนแม่ขาม
จับสับ จับสับ
โอ้นะครับบริเวณ หน้าเขื่อน โอ้ยกว้างใหญ่ไพศาล โอ้ยมองสิไปภูเขาพุ่นละเนี่ยทางไปแล้วทางนี้ กระจิวอยู่มาเนาะจิวนะ <laughs> ทาง
กักน้ำไว้เอากักไว้
บ่แห้งเลยว่าน้ำแม่ขามเนี่ย กักไว้กักว่ะ โอ้ยแล้วมึงสิไปพี่น้อง ทิวทัศน์มันสวยงาม ปลาโอ้ยพุ่นล่ะบอบบอบอยู่ล่ะ แต่บ่กล้าลงดอกทั้งน้ำมันนะ ขึ้นย่าน สิไปทั้งหางพุ่นละ ไปหางพู้น โอ้ยมองสิไปใส่ ตามคลองพุ่นล่ะหลังเขื่อนน่ะ เป็นคลอง โอ้ตรงนี้ แถวนี้น่าลงพายแต่ว่า ปลาคือบ่อนหลายอะวะ ฮะ ปลาบ่อนหลายวะ
นอนเลย
โอ้ดอนนั่น เหลืออ้อมๆ <laughs> ดอนแม่ใหม่ นวลแม่ใหม่ทั้งหมด เกาะกลาง อ้าวรอเบิ่งผลงาน มื้ออื่นเช้าจะเป็นจังได